ครับสวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดียาม6 โมงกว่านะครับวันนี้ก็มืดอีกแล้วใช่ไหมครับมืดทุกวันเลยนะครับถ้าใครดูคลิปของเรานี่คือมืดทุกวันนะครับแต่ก็เห็นอยู่ใช้ไฟแฟลชนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำสูตรนะครับ หัวเชื้อ EM นะครับจุลินทรีย์ EM นะครับที่มีประโยชน์นะครับ ต่อพืชและต่ออะไรอีกหลายๆอย่างนะครับประโยชน์ของ EM มันมีเยอะมากมายนะครับวันนี้นะครับก็จะมาทยอยไล่ทำหลายๆสูตรนะครับที่เราเคยทำนะครับแล้วก็ได้ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับก็คือเสียหายไปเยอะนะครับก็คือมีทุกจุลินทรีย์นะครับแต่ครับพอน้ำท่วมมานี่คือเททิ้งไปเกือบหมดนะครับอันไหนที่ตัวที่ขายตัวฮอตฮอตนี่คือเราก็นะครับกรอกใส่ขวดเอาไว้นะครับไม่ได้ทิ้งนะครับ จุลินทรีย์ EM นะครับวัตถุดิบไม่มีเยอะนะครับมีเท่านี้ก็คือการหมัก EM สูตรนี้คือการหมัก EM จากสูตร เศษผักสดนะครับกับผลไม้นะครับมีอะไรก็เอามาใส่นะครับเป็นหัวเชื้อ EM นะครับหัวเชื้อ EM นะครับมีประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ EM นะครับปรับสภาพดินน้ำอากาศให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็นะครับ ปรับนะครับ สามารถเปลี่ยนสภาพความเป็นกรดด่างให้สมดุลนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการหมักการย่อยได้ดีนะครับ การย่อยสลายได้ดีนะครับทำให้เกิดสารอาหารเป็นปุ๋ยนะครับนี่คือประโยชน์ของ EM นะครับลดการใช้สารพิษสารเคมีเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่านะครับแล้วก็สามารถป้องกันเชื้อโรคและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชและสัตว์ได้อีกด้วยนะครับนำไปบำบัดน้ำเสีย นะครับได้นะครับเป็นอาหารปลาอาหารกุ้งต่างๆนะครับใส่ให้น้ำใสสะอาดนะครับเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงได้และก็ยังไปใช้ในโถสุขภัณฑ์เพื่อการย่อยสลายกำจัดไขมันได้ดีนะครับ ใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรที่คอกนะครับมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับก็ใช้จุลินทรีย์ EM นะครับสาดรถผสมน้ำสาดไปทำความสะอาดก็ไปช่วยดับกลิ่นได้นะครับอันนี้เป็นถัง30 ลิตรนะครับใส่น้ำลงไปเกือบเต็มนะครับ อันนี้ครับก็วัตถุดิบต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเศษผักนะครับก็จะมีผักบุ้งนะครับผักคะน้าอันนี้คือผักสดนะครับไม่เอาผักที่เน่ามาอันนี้เป็นผักสดเมื่อเช้านี้ขอร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไว้นะครับ ก็จะมีเศษมีผลไม้อันนี้คือเป็นสูตรหมัก EM เศษผักกับเศษผลไม้กับเปลือกผลไม้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อได้หมดนะครับ EM มีหลายสูตรแต่สูตรของเราแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆมีมังคุดแอปเปิลสับปะรดส้ม แตงโมเปลือกหรือผลหรืออะไรก็สามารถใส่ได้ผักหัวไชเท้าผักบุ้งแตงกวากะหล่ำปี อะไรผักทุกอย่างใส่ได้หมดขอให้เป็นผักสด ผักวันนี้มีน้อยมีเท่านี้หาได้เท่านี้ครับผลไม้ก็จะมีสับปะรดทั้งเปลือกทั้งเนื้อนะครับผักก็จะมีคะน้ากับผักบุ้งนะครับเรามีเท่านี้เราใส่เท่านี้ได้นะครับเป็นหัวเชื้อ EM จากเศษผักเปลือกผักสดเปลือกผลไม้และเนื้อผลไม้ของเรานะครับ เมื่อเราใส่น้ำลงไปแล้วนะครับใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป1กิโลกรัมมาเริ่มทำกัน EM นะครับโอ้ยนะครับ เพื่อนถ้าเพื่อนๆใช้กากน้ำตาลก็ได้นะครับแต่ว่าการหมักกากน้ำตาลนะครับจะใช้เวลานานหน่อยนะครับจะย่อยสลายนานนะครับ น้ำตาลทรายแดงจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ล้นน้ำเปียกออกแล้วน้ำตาลนะครับ นะครับ น้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมปั่นปะแล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ คนนะครับมืดแล้วนะครับยุงกัด เพราะว่างานเยอะครับช่วงนี้จะงานเยอะมากเลยนะครับปกติก็เยอะอยู่แล้วมารุ่นน้ำท่วมนี่คือเยอะใหญ่เลยนะครับ ครับยังเคลียร์สถานที่ร้านไม่เสร็จเลย ครับในห้องก็ยังไม่ได้เข้าไปนอนยังไม่ได้ขนของเข้าครับตอนนี้คือนอนบนบ้านก่อนนะครับ ครับตอนนี้คือพ่อเข้ามานอนด้วยแล้วนะครับมีเพื่อนนอนแล้วนะครับ2คน นะครับพ่อกับเรานะครับ นะครับ คนให้น้ำตาลแสงละลายน้ำตาลแสดงละลายนะครับ ครับถ้าใครจะใช้กากน้ำตาลก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้ำตาลทรายแดงจะมีความหวานมากกว่าแล้วก็มันจะย่อยสลายได้ไวกว่ากากน้ำตาลนะครับเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงตลอด นะครับเราไม่เคยนำกากน้ำตาลมาใช้เราไม่เคยซื้อกากน้ำตาลนะครับ ไม่รู้เลยว่าลิตรละเท่าไหร่เพราะเราไม่เคยซื้อนะครับต่อไปเมื่อคนให้น้ำตาลทรายแดงละลายเนี่ยน้ำเยอะไปหน่อยนะครับก็จะใส่นะครับเศษผัก กับผลไม้ลงไป อันนี้คือสูตรของเรานะครับสูตรใครอาจจะเป็นนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะเพราะคือมีอะไรก็ใส่ไปเลยเพื่อนครับผลไม้โน่นนี่นั่นไม่ต้องจำเป็นต้องสับปะรดนะครับอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปให้หมด คะน้าผักบุ้งสับปะรดนะครับหรือถ้ามีแตงโมหรือมังคุดหรืออะไรก็ตามก็จะใส่ไปอีกแต่วันนี้มีเท่านี้นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องตักน้ำออกหน่อยได้นะครับเพราะมันจะล้นนะครับตักใส่เยอะไปหน่อย นะครับเมื่อใส่เศษผักผลไม้ใส่ลงไปแล้วทำการคน เนี่ยเป็นแบบนี้เลยแต่ก่อนเราหมักใส่โหลเดี๋ยวนี้หมักใส่ถังเลยนะครับ เป็นหัวเชื้อ EM นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ทำง่ายๆนะครับหัวเชื้อ EM ไปทำกันได้เลยนะครับมีผักอะไรก็ใส่ไปเลยผักสดไม่เอาผักที่เน่าเสียมาทำนะครับเอาผักสดนะครับ คนครับเราจะหมักเอาไว้1เดือนนะครับเป็นหัวเชื้อ EM มีลูกค้าถามมาเหมือนกันครับจะซื้อหัวเชื้อ EM เราบอกไม่มีแล้วนะครับเททิ้งไปตอนน้ำท่วมแล้วนะครับ ใครมีหัวไชเท้าหรือมะเขือเทศอะไรก็ใส่ไปเลยเพื่อนครับใส่ได้หมดนะครับ พอแล้วครับ พอนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการปิดฝาเนี่ยครับ นะครับ สับปะรดผักบุ้งหัวเช อะไรนะครับคะน้านะครับคะน้าใส่ลงไปแล้วสับปะรดมันจะจมไปแล้วครับเพราะว่าสับปะรดของเรามีเนื้อด้วยนะครับ ก็ทำการปิดฝานะครับ นี่คือการเพาะเชื้อนะครับ หัวเชื้อ EM ทำสูตร EM นะครับ ก็จะปิดฝา ถังนี้30 ลิตร ครับปิดฝานะครับ หมักเอาไว้1 เดือนนะครับ1 เดือนจะได้หัวเชื้อ EM นะครับ หลังจากถ้าใครได้หัวเชื้อ EM แล้วอยากจะขยายเชื้อนะครับ ก็ นำหัวเชื้อ EM 1 ลิตรนะครับ ถ้าเป็นถัง 20 ลิตรนะครับ ใส่น้ำไป นะครับ เกือบเต็มนะครับ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัมหัวเชื้อ EM 1 ลิตรนำไปขยายนะครับ หมักเอาไว้ประมาณ 14-15 วันก็ใช้งานได้ในการขยายเชื้อ นะครับ จากหัวเชื้อ EM นะครับ ก็จะมี EM ถังใหญ่นะครับทำแบบนี้ขยายเชื้อได้นะครับ ก็คือวันนี้เป็นสูตรการทำหัวเชื้อ EM นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกนะครับ จะมีหน่อกล้วยอีก จะมีเจ้าปวกอีกนะครับ คือต้องไล่ทำนะครับ เจ้าปวกทำเอาไว้แล้วนู่นนะครับ2ถังนู้นนะครับถังเล็กถังใหญ่เดี๋ยวรออีก5 วันเดี๋ยวมาทำคลิปที่3รอบ3จบ3รอบปล่อยคลิปนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้เป็นสูตรการทำหัวเชื้อ EM สูตรง่ายๆ ใครก็ทำได้นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณครับ